เด็กๆ ดูวิธีการทำกรวย พรุ่งนี้ไหว้ครูอะ ทำกรวยเล็กๆ น่ารักน่ารักพอ อะไรไปแหย่ทำไม เอาออกมา เอาออก เดี๋ยวหูอื้อ เออ ทำน่ารักดีนะ เล็กๆ กระจุกกระจิก ไม่ต้องทำใหญ่มาก ได้ไหมเนาะ ดิว พรุ่งนี้จะได้ไหมเนาะแบบเนี้ย ทำเสร็จแล้วก็ใส่ดอกมงดอกไม้ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วใส่ดอกไม้ได้หรือยัง เอ๊ะ เอาดอกไม้ใส่ได้เลย
ทำให้ชีวิตมีความสดชื่นเหมือนรสหวานของดอกเข็มค่ะ ข้าวตอก
เป็น อ้าว มีข้าวตอกด้วยนะ
ระเบียบวินัย แม้ว่าโดยธรรมชาติของคนเรามักมีความซุกซน ความเกียจคร้านเป็นสมบัติมากบ้างน้อยบ้างก็ตาม แต่เมื่อเขามีความต้องการศึกษาหาความรู้
ฟังสิลูก ฟังสิเนี่ย
จะควบคุมตัวเองให้อยู่ในกรอบในระเบียบ
พรุ่งนี้ให้เตรียมอะไรมั่ง คุณครูบอก
ที่สถาบันได้กำหนดไว้ ใครก็ตามหากตามใจตนเอง ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ บุคคลนั้นก็จะเป็นเหมือนข้าวเปลือกที่ถูกคั่ว แต่ไม่มีโอกาสได้เป็นข้าวตอกค่ะ วันไหว้ครูมักจะถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปี แต่โดย
จะได้ไปเข้าแถวกับเขาไหมเนี่ย ซ้อมก็ไม่ได้ไปซ้อมเลย
เห็นไหม ตัวเล็กๆ เหมือนเราเลย ตามนั่งลงดู ดู เห็นไหม
เรียนเชิญท่านประธานในพิธี อาจารย์พล ปัตตมูล ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าเรือรังสิต จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
นั่นไงเขาถืออยู่นั่นน่ะ อินเตอร์ดูเขาถือแบบไหน แต่ยืนแบบนี้เลย
ตัวน้อยๆ ดูด้วย ดูด้วย
โรงเรียนเหมือนโรงเรียนทหารเลยใช่ไหม ผู้อำนวยการก็ใส่ชุดทหาร
โรงเรียนเนี่ย โรงเรียน
เนี่ย ผู้อำนวยการใส่ชุดทหาร
โรงเรียนน้องปาล์มที่เราสอนอยู่ ครูปาล์มอ่ะ มันสอนภาษาจีน แต่มันอยู่เป็นโรงเรียนของทหารอ่ะ
นั่นน่ะ
เวลาชุดไปเนตรนารีอะไรเขาก็จะใส่เป็นสีทหารนะ
นั่นไง ชุดเนี่ย ชุดครูจะไม่อย่างนี้ เห็นไหม อินเตอร์เขาถือแบบไหน ต้นข้าวดูไว้เนี่ยลูก ถือแบบนั้น ดู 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 ดูเขาน่ะ ตาม กราบลงไปที่พื้น ไม่แบมือ เห็นไหมลูก ตั้มดูหรือเปล่า ตั้มจะไหว้เป็นไหมพรุ่งนี้ ดูพี่เขาไหว้ กราบลงไปที่พื้นไม่แบมือ เอาฝึกไหว้สิ ใครไหว้เป็นมั่ง เห็นไหมน่ะ กราบลงไปเลย ไหว้เป็นไหม เนี่ย ไหว้เป็นไหม อินเตอร์ดูไว้
เอาดอกไม้ธูปเทียนใส่พานแล้วก็ไปที่วัดก่อน
ซ้อมตั้งแต่เช้าแล้วนะ สุขชั่วนิรันดร